ค่าวฮ่ำเก๊าลาน หนานหลวงมาแล้ว เสียงดังแจ้วแจ้ว ฟังแล้วม่วนใจ๋ เปิดวิทยุตึงใก้และไก๋ เฟซบุ๊กส่งไปหลายจองหลายบ้าน สาระธรรมมีตึงดีเสี้ยงท่าน จิตใจ๋เบิกบานม่วนล้ำ เออ เฮ้ย บ่ได้ฟังวันใดเหมือนกิ๋นข้าวบ่ได้กิ๋นน้ำ ตึงบ่ม่วนใจ๋หั้นยามนอน ค่าวฮ่ำธรรมะบ่ละกำสอน ฟังกั๋นก่อนนอนสอนใจ๋หนุ่มเฒ่า เจิญฟังกั๋นได้แล้วเจ้า ขอยกมือสิบนิ้วแตบใต้ไหว้สา พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ด้วยความเคารพ ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ <coughs> ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ปิ๊กมาปากันแล้วรายการค่าวฮ่ำกำบะเก่า ดำเนินรายการโดยเก๊าลานกำนันหลวง ผ่านทางคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศณศูนย์เผยแผ่ธรรมะควงวัฒนธรรมข้างหอคำพญาเมืองราย ในการควบคุมอุปถัมภ์ดูแลโดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุท้องถิ่นวิทยุชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเจียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน เจียงไฮ้ แม่ฮ่องสอน อุตรดิตถ์ ตาก และที่ติดตามรับฟังทาง หาทางเพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวง และ ยูทูบ เก๊าลานหนานหลวงทุกคนทุกท่านเด้อ วันนี้ปิ๊กมาปากันแล้วท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านหลังจากที่ตะวานี่ก็มีเหตุฉุกเฉินเล็กน้อย <laughs> เนื่องจากตะวาหมอนัดไปถอนเขี้ยว แต่มันถอนปอไปสี่โมง เพื่อได้ถอนแต่แต่ไปหกโมง เพื่อถอนหกโมง โอ้ ปรากฏว่าเพื่อทำเพื่อถอนเขี้ยวเขี้ยวเก้านะ มันเป็นแมงแล้วมันเจ็บเนาะ เพื่อจะแล้วปจะทุ่ม พอทุ่มมันอุ้มได้ล่ะ เพราะอย่างหมอเปิ้นฮื้อโคบผ้ากอดไว้ อ่า หมอเปิ้น อ่า คือโคบผ้ากอดไว้ <coughs> ก็เลยมันก็ปวดตัวนั่นเนี่ย ทีนี้มันเริ่มม่วนเนาะ คำว่าเขี้ยวเป็นแมงนี่นะ โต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  โอ้ไปแล้วก็อย่างว่านั่นน่ะเฮาท่านทั้งหลายใครที่เคยเจ็บเขี้ยวจะฮู้มันตึงปวดมันตึงตึงแผ่วหงีบนี่แผ่วกระหม่อมบุ่นน่ะมันเริ่มม่วน อ้าวใครโทรมากะดึมครับแต่ว่านี่นะ ไปถอนออกแหมวันนี้สบายละอืมแต่ว่าแผลยังไม่แห้งแต่ดีเตี่ย ก็ปิกมาปะกัน เอาฟังที่ฮักทุกท่าน ปิกมาปะกันแมลงวันนี้กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกันกับอย่างหา อ่าเป็นจะได้พ่อง อ่าเป็นจะได้พ่องอากาศ ฮ้อนก่อหลายที่หลายตางหมอกควันก็ คงจะ ลดลงพ่องละก้าอ่าหลายพื้นที่ก็ยังหนักอยู่ เฮามาฟังข่าวฮ่ำฉบับแรกวันนี้ ฮ่ำฉบับแรกวันนี้เรื่องสัจธรรมของชีวิต <coughs> สัจธรรมของอ่าชีวิตคนเฮานั้นจะเป็นจะใดนั้นเจิญรับฟังได้แล้ว สัจธรรมบุญกรรมเฮานั้น บ่มีแบ่งขั้นเป็นจั้นมั่นหมาย เมื่อเกิดมาแล้วบ่แคล้วต้องตายเจ้าขุนมูลนายยิงใจตัวล่ากรรมภัยกรรมมันผูกพันแก่กล้าเมื่อถึงเวลาม้วยมิด สังเกตดูนาอาวอาใกล้ชิดตามติดอยู่ใกล้ผ่านมา คนอายุร้อยมีน้อยแต่นาล้วนมรณาจากลาไปจ่อย วัยเก้าสิบปีเถิงก็มีน้อยร่างกายก็พลอยเชื่องช้า วัยแปดสิบปีเริ่มมีอ่อนล้าลืมหลังลืมหน้าวุ่นวายเจ็ดสิบปีนั้นมีกันมากหลายถึงหญิงถึงชายเลียงลายทั่วบ้าน หกสิบลงมานักหนาปาป้านยังอยู่สำราญเพิดแผ้ว อยู่ไปอยู่มาพ่องลาไปแล้วพ่องก็ยังผ่องแผ้วเลิศลอย เปรียบเหมือนใบไม้ หล่นใบ ซอย ซอย ต่างก็ทยอยทดถอยจอดไป เมื่อถึงเวลากรรมมาตอบสายพ้องบ่สบายเหยียดเซล เปื้อนฝูงข้างกายพ้องตายไปแล้วใจ บ่พองแผ้วเลยนะ เอ้ยข่าวการตายนั้นมีมันแต่นาแวดใกล้เข้ามาเอาอาหนุ่มเฒ่า ตายทีละคนสับสนโศกเศร้าแวดใกล้ตัวเฮาแน่แท้ แต่ก่อนจะไปอย่าได้ท้อแท้เตรียมหาทางแก้ฮือดี โยนความทุกข์ไว้อย่าได้มองสีสิ่งที่อัปปีรีกหนีฮือได้ ทำบุญศูนย์ตานช่วยงานไก่ใกล้ฮือมันทำไปอย่าละ ขอฮือตั้งใจฟักใฝ่ธรรมะคงจะช่วยได้แต่นา ฮือใจความคิดพิชิตปัญหาหากมีโรคาเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องรีบสะสางหาทางปกป้องประคับประคองเอาไว้ สายตาฝ้าฟางหลายอย่างนั่นไส้หูฟังบ่ได้เหมือนเดิม โรคเก่าปล่อยไว้โรคใหม่มาเสริมหลายโรคมาเยิมเพิ่มเติมนักเข้า เพราะวัยเฮานะชราแก่เฒ่าบ่เหมือนวัยเยาว์ก่อนนั้น ต้องหมั่นฟื้นฟูคิดดูถี่สั้นฮือตั้งใจฮือมั่นสู้ไป สุขภาพนั้นต้องหมั่นใส่ใจมีปัญหาใดแก้ไขให้ถูกต้อง จักอยู่สุขีบ่มีขัดข้องรื่นรมสมปองยิ่งนัก จะไปทางใดไผ่ๆก็ฮักเอิ้นตักกันด้วยไมตรีเพื่อมีอายุทะลุร้อยปีปะแต่โจกดีต่อนี้ไปหน้าปะแต่โจกดีต่อนี้ไปหน้า อยู่กับลูกหลานสำราญเจิดจ้าในวัยชราบ่ายค้อย อยู่ม่วนกินหวานสุขบานจื่นจ้อยลูกหลานใหญ่น้อยยินดี ข้าววาทีคงมีเต้าอี้เต้านี้เล่าสู่กันฟังก่อนแลนายเฮย ข้ามฉบับนี้ ส่งหรือแต่งแต้มก้อนไก่โดยปครูศิริพงษ์วงชัย หาที่ปรึกษาชมรมกวีล้านนานักข่าวภาคเหนือ บ้านป่าเปาแจ่จ้างสันกำแพงเชียงใหม่ หาได้แต่งแล้วเอามาฮือวันที่ประชุม ชมรมกวีล้านนาวันนั้น ก็เนี่ย <coughs> ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน สัจธรรมชีวิตของคนเฮาเป็นอีไผอายุก็ตึมปอร้อย อยู่จะได้ก็จ้างเถอะพญามัจจุราชต้องพัดภาคร่างกายเฮาไป เจ็ดแปดเก้าสิบก็มีถึงมีก็น้อยร่างกายก็พลอยเชื่องช้านะ วัยแปดสิบปีเริ่มมีอ่อนล้าลืมหลังลืมหน้าวุ่นวายโอ้ยมันตึงแต่อย่างพ่อครูสิริพงษ์เพิ่นว่านะ มันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดา คนเฮาเกิดมาแล้ว มันหนีบ่พ้นเฮาเฮ้ย มันเป็นสัจธรรมชีวิตแต่แต่เกิดแก่จิบตายอนิจจังทุกขังอนัตตา เฮ้อเฮ้ยเนี่ยเป็นธรรมดา เปิ้นเติมบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมเป็นกฎธรรมดาของสังขารทั้งหลายเน้อ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปัจจัยปรุงแต่งสังขารรวมสิ่งมีชีวิตว่ามนุษย์สัตว์พืช สิ่งมีชีวิตประกอบสร้างขึ้นมาจากปัจจัยกฎธรรมดาของสังขารคือการเกิดขึ้น เสื่อมโทรมลงตามกาลเวลาเพราะพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย ในที่สุดก็เสื่อมสลายไปนั่นก็คือสิ่งที่เฮาฮ้องกันสั้นๆว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันหนีบ่พ้นกันท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน เพราะนั้น เจ็บเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นธรรมดา คนเฮานั้นถ้าเลือกได้ก็คงจะเลือกคือมีสุขภาพร่างกาย มีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์เนาะ ไปจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ว่าไผอะคนใดอะต้องการความแข็งแรงหมดร่างกายนี่ต้องการให้สุขภาพดี มีพลัง มีห่ำ มีแฮง มีกาย หา มีได้ช่วยเหลือตัวเก่าได้ อืม อันนี้ละเป็นสิ่งที่เฮาปรารถนาวาระสุดท้ายในชีวิตของเฮาในหาเมื่อเฮาเข้าสู่วัยสว แต่ว่าการที่เฮาจะมีชีวิตอยู่ในช่วงสุดท้ายที่สุขภาพดี มีพลังร่างกายแข็งแรงนั้น เท่าเฮาต้องดูแลรักษาตั้งแต่มาเดียวนี้ไปเนี่ย เพราะนั้นนี่ล่ะเฮาท่านทั้งหลาย ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน สัจธรรมชีวิตเป็นแบบนี้ มีภัยหนี มารอดพญามัจจุราชไปได้ จะไปเสนอ จะไปฮื้อสินบน จะไปติดสินบนก็ตึมได้ ตึงบ่เว้นไว้สักอย่างสักอัน มีไผที่จะไปต่อรองกับพญามัจจุราชได้ ความตายนั้นเข้าออก อ่า มีอยู่ทุกลมหายใจ หายใจเข้าไปบ่ออกมาก็ตาย หายใจออกมาบ่เข้าไปก็ตาย ชีวิตคนเฮามีแต่อี มันบ่ถึงร้อยแต่นะ นี่ล่ะ เพิ่นถึงบอกว่า สัจธรรม สัจธรรมของชีวิตคนเฮานั้น อ่า มันเป็นทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เหมือนเฮาเกิดมายามหนุ่มยามน้อยมาจนถึงบัดเดี่ยวเป็นวัยสวเฒ่าชะแลแก่ชรา คนเฮานั้นมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แม้แต่ อ่า ผมขนเล็บฟันหนังก็ยังเปลี่ยนแปลง หันก่อ ถ้าว่าไปเอาออกแค่สิ่งนะ บ่ครบละ เขี้ยวเกากำซ้ำนะ กินอะหยังก็มาลำ คบอะหยังก็มาได้ กินเข้าข้างเดียวข้างขวานี่มาได้เป็นเดือนนะ โอดเอา พอ พอมันเจ็บก็รำคาญตัวเก่าเหตุเรื่อง แต่พอมันหายเจ็บ มันพันดิดดิดดิดเนาะเขี้ยวเป็นแมงนะ พอมันเป็นพันประว่านี่มันพันมันค่ำอ่ะ แต่มันบ่เจ็บบ่ปวดบ่ปองอย่างนะ มันพัน มันอดมันได้ อ้าว ไปหาหมอเลยอ่ะ เออ หมอสำนัดหกโมงอ่ะ ไปเอา เพื่อได้เนี่ย ปิกมาว่าจะจัดรายการบ่ได้ล่ะ อู้มได้สักอย่างอ่ะ เพราะหยัง เลือดมันยังไม่หยุดเด้อ <laughs> ก็เลยไม่ได้จัดรายการ อันนี้เหตุผลเนอะที่ไม่ได้จัดรายการแต่ว่านี่ ก็นี่ล่ะ มันใจของของเฮาลูก ถ้ามันแม่นของของเฮา เฮาต้องบังคับเคี้ยวเหย ปวดกาเจ็บกาเจ็บปะเจ็บปะปวดเด้อย่างเหี่ย มันฟังเนาะ เจ็บปวดอยู่หั่นน่ะ ปะโถ งีบนี่อย่างพอเข่งติ้งๆอ่ะมันปวดอ่ะอยู่ไหนกินไหนเริ่มม่วนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างอี้ ไอ้ยังแหม ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อหนังมังสังหันก็ ผมขนเล็บฟันหนัง ผมอยู่บนหัว ยามเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ดำก็ดกก็งามยามมีอายุขึ้นมาสามสิบสี่สิบห้าสิบ เป็นจะได้เริ่มเปลี่ยนสี หนวดก็เริ่มงอกอ่างีบก็เริ่มงอกเอ้า มาด้วยกันหมดลึงเป็นเส้นเป็นสายนี่ มันจี้คือเฮาหันว่า ร่างกายของเฮามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเน้อหันเนาะ เนื้อหนังมังสังผิวเกยเต่งเกยตึงผิวเกยเลี่ยนเกี้ยงงามเออพอหำกำเป็นฝ้าเป็นกะเออ นี่ สังขารร่างกายมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอีลูเนี่ยเขี้ยวอยู่ในปากเฮาแต่แต่เฮายังบังคับมันได้ถึงเวลาก็ต้องหลุดต้องหล่อนนะ หาต้องหลุดต้องหล่อนหามันไม่ใช่ของของเฮาลูก หาถ้ามันเป็นของของเฮานี่ เฮาต้องบังคับมันได้หาเฮาต้องบังคับมันได้เหมือนที่อู้ไปว่า อ่าความเกิดความตาย ในระหว่างเฮามีชีวิตเนี่ยเวลาที่เคยอู้ไปว่า เคยฮือธรรมะข้อนี้ไปว่าสัจธรรมชีวิตเนี่ย เบื้องต้นของชีวิตคือความเกิดที่สุดของชีวิตก็คือความตายในระหว่างความเกิดกับความตายเป็นเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่นี่มันมีเวลาเท่ากันบางคนก็มีเวลานักบางคนก็มีเวลาน้อยเวลาที่มีชีวิตอยู่นี่เปิ้นฮ้องว่าอายุ หมายถึงเวลาที่เขาจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบเนี้ย เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าอายุ แหมอย่างหนึ่งทางพระพุทธศาสนาเปิ้นบอกว่าอาการที่สังขารเกิดขึ้นในเบื้องต้นเปิ้นฮ้องว่าชาติ อ่าเกิดเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าชาติอาการที่เปลี่ยนแปลงในท่ามกลางเปิ้นฮ้องว่าชรา อาการที่แตกสลายไปในที่สุดเปิ้นฮ้องว่ามรณะคือตายชีวิตคนเฮาเมื่อถึงอายุไขก็ต้องตายเหมือนกันกูคนนะ มีใครหลีกเลี่ยงสามารถต่อรองกับความตายได้เพราะความตายเกิดขึ้นได้กับกู้คน เกิดในทุกแห่งหนทุกตำบลทุกวินาทีเวลาทุกเวลานาที เพราะนั้นมีไผ นี่จะล่วงพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ เพราะนั้นเปิ้นถึงบอกว่าอย่างที่อู้ไปหนแล้วน่ะ คือเตรียมตัวก่อนตายนั่นง่ายที่สุดฝึกตายง่ายที่สุด <laughs> เพราะว่าสัจธรรมของชีวิตเนี่ยเปิ้นถึงบอกแล้วว่า อ่ามีกรรมมี อ่าสิ่งที่เราทำขึ้นมานะกรรมเป็นเครื่องบ่งจี้ สิ่งตี้ย้อนบ่ได้คือเวลา สิ่งตี้หนีบ่ได้คือความต๋าย สิ่งตี้ซื้อบ่ได้คือจีวิต สิ่งตี้มันผ่อบ่หันคือใจ๋คน สิ่งตี้เฮาต้องอดทนคือหยัง ใจ๋ตั๋วเฮาเนี่ยต้องอดทนนะ อดทนนะ ย่อมได้ดีแน่เหมือนกั๋นกู้คน ขอหื้ออด เก้าอด สิบอด บ่เต้าอดด้วยใจ๋ของเฮานี่ เพราะนั้น เมื่อเฮาฮู้แล้วว่า เฮาเกิดมาทุกวันนี้ได้อายุ <coughs> อายุตี้เฮาได้มาก็คือเวลาตี้เฮามันหมดไปหมดไป ใจ๊เวลาหมดไปหมดไปหมดไป ใกล้เข้าไปสู่ อ่า ชรา ใกล้เข้าไปสู่พยาธิ อันสุดท้ายใกล้ไปสู่มรณะความต๋าย สามอย่างนี้คนเฮาหนีย่อมจะหนีบ่ป๊น อ่า เพราะนั้นเฮาจะต้องเตรียมตั๋วเฮาให้ได้ อ่า ฮู้ตั๋วเฮาเหียก่อน อ่า นี่เฮาถึงจะเข้าสัจจะ เข้าใจสัจธรรมชีวิต เข้าใจความจริงของชีวิต คนเฮานั้น พอเฮาฮู้ความจริงมักจะฮับตั๋วเก่าบ่ได้ เพราะโลกนี้ คนเฮานั้นมันอยู่ด้วยโลกของกิเลส โลกของมายา เหมือนที่อู้ว่า ถ้าคนเฮาปะกันครั้งแรก ถ้าได้จุกันครั้งแรก ครั้งต่อไปปะกันมันก็ต้องจุกันไปติ๊กๆอ่ะ นี่ ชีวิตในสังคมที่เป็นชีวิตมายา มีหยัง ยิ่งเฮาจุรอบนี้ รอบต่อไปต้องจุ รอบต่อไปปะกันต้องจุ จุ จุ มีสิ้นสุด สู้เฮาอู้ความจริงของชีวิตไปเลยดีกว่า ปะต๊อ ไปที่ไหนก็สบาย ปะกันรอบหน้าก็สบายใจ ปะกันรอบใดก็สบายใจ ยิ้มใส่กันยั่วยั่ว <laughs> อันนี้ล่ะเปิ้นฮ้องว่าสัจธรรมของชีวิต สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวไว้มีหยังพ่อง เราต้องเตรียมตัวเตรียมกายของเราไว้หมดคือเสบียงบุญ คำว่าบุญนั้น ก็คือการทำความดี การทำความดีได้แก่หยังพ่อง เพียวพัดปัดกวาด เพียววิหารศาลาอาสนะ อ่า เพียวพัดปัดกวาดบ้านจองหอเฮือนเดือนดาวปฏิบัติปัดปูทำหน้าที่ผัวทำหน้าที่เมีย อันนี้คือความดีเป็นบุญเป็นกุศลติดตนติดตัว ทำหน้าที่ลูก <coughs> นี่ล่ะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราปฏิบัติ ปัดปูเป็นสม่ำเสมอ นี่เปิ้นฮ้องว่าความดี เปิ้นฮ้องว่าบุญ บุญก็คือความดีนั่นนะ มันได้ซื้อ อันนี้บุญจะเกิดจากการทำด้วยใจ บุญเกิดจากการที่เราใจร่างกายเรานี่คือเป็นบุญคือเป็นกุศล ใจสติปัญญาของเรานั้นคือเกิดเป็นบุญเป็นกุศลติดตนติดตัว อันนี้เปิ้นฮ้องว่าบุญอย่างหนึ่ง เปิ้นฮ้องว่าความดี นี่แหละความดีเนี่ยก็คือบุญนั่นน่ะ แต่ว่า <coughs> ถ้าเป๋นแหมแบบนึ่ง เป๋นทาน ก๋านหื้อทาน ก๋านแบ่งปั๋นน้ำใจ๋เล็กๆน้อยๆ อ่ะ อันนี้ก็เป๋นบุญ ก็เป๋นความดีเหมือนกั๋น อ่า อย่างเมาอยู่บ้านนอกเฮาแบ่งปั๋นกั๋น มีอิหยังกาก็ปั๋นกั๋นกิ๋น เนี่ย อันนี้ก็คือความดีก็เป๋นบุญอย่างนึ่ง อ่า แต่ในตางพระพุทธศาสนาเปิ้นบอกว่า เฮาจะต้องสั่งสมบุญเน้อ อ่า บุญเท่านั้นที่ติดตั๋วเฮาไป เพราะว่าสี่คนหามสามคนแห่ อ่า หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนปาไป สัจธรรมชีวิตเป็นอี้ สี่คนหามได้แก่ธาตุดินน้ำลมไฟ สามคนแห่ได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตา ชาราชชรามรณะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่คือจิตคือใจเฮานี่ สองคนปาไปนั่นก็คือบุญกับบาปที่ติดตนติดตัวเฮาไปได้ ท่านผู้ฟังที่รักท่าน นี่ล่ะ แต่ถ้าเฮา <coughs> อยากสร้างหาบุญบารมีตามหลักธรรมตามพระพุทธศาสนา ก็อย่างที่เฮาจะยกตัวอย่างว่า อย่างเอี้ย อย่างเร็วเนี่ยเฮาจะบวชเณรเนี่ย บวชเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย เฮาได้ร่วมกินร่วมทาน อันนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง เป็นบุญที่เกิดขึ้นจากการที่เฮาฮื้อตาน สละความตระหนี่ถี่เหนียว อ่า สละทรัพย์ตัวเก่าที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย เอามาตานไว้กับพระพุทธศาสนา นี่เปิ้นฮ้องว่า อ่า เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นบุญที่ใหญ่หลวง อ่า นะ อ่า เปิ้นฮ้องว่าอริยทรัพย์ อ่า เป็นทรัพย์ภายใน อ่า อริยทรัพย์นี่ โจรขโมยจะมาลักก็มาได้นะ โจรขโมยจะมาลักก็มาได้ เพราะว่าหยัง เพราะบุญนั้นเราทำไปแล้วมันเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของเรา ทรัพย์สินเงินทองของนอกกายมันเป็นของบัจจีรังยั่งยืน พระพุทธเจ้าถึงบอกนะ แต่ถ้าเราเอามาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างวัดสร้างวาสร้างโบสถ์วิหารศาลาบวชพระบวชเณร อันนี้มันเป็นบุญที่จะติดตนติดตัวเราไปทุกภาวะชาติ เหมือนเดียวกันทรัพย์สินเงินทองมันเป็นของบัญชีรังเนี่ยมันไม่ใช่ของเฮานะ แม้นเฮาจะใส่สร้อยใส่แหวน หาใส่เต็มคอเต็มแขนก็จ้างเด้อ ถึงเวลาวันสุดท้ายเฮาตายก็บ่ได้ไปด้วย ถามว่าลูกหลานมันจะเอาใส่คอใส่แขนเฮาไปเผาอีก เข้ากลับว่ากะ มาเดี๋ยวทองบาทอะไรไปสี่หมื่นนะ <laughs> เซ็ตลูกเซ็ตหลานเฮีย เนี่ย เนี่ยเป็นธรรมดา ชี้หันว่าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเฮามี เฮาก็ทำตามกำลังศรัทธาของเฮา มีนักทำนัก มีน้อยทำน้อย เนี่ย เพราะฉะนั้น เฮาจะไปทำอะไรอย่างที่มันเดือดร้อนตัวเฮา ทำให้มันพอดีกับตัวของเฮา หากำมะกะว่าหันจ้างขี้จะไปขี้ตัวจ้าง นะ อย่างคือประมาณตัวเก่า นะ อ่า จะไปเกินกำลังตัวเก่า อ่า เฮาจะบวชเณร อ่าวันที่ เจ็ดเมษาวันที่สามสิบเอ็ดนี่เริ่ม จะฮือมาศึกษาเล่าเรียนมาอยู่วัดอยู่ว่าจะประชุมผู้ปกครองแล้วลูก เพราะนั้นเริ่มจะมีค่าใช้จ่ายละไผฮับเป็นเจ้าภาพบาทเกียนห้าร้อยผ้าไตรผืนละห้าร้อย ฮับเป็นเจ้าภาพหนึ่งตนหนึ่งรูปหนึ่งองค์ก็รูปละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในนามคณะสงฆ์ตำบลหนองแก้วพร้อมกับเทศบาลตำบลหนองแก้วหามอบหมายคือวัดสันทรายตำบลหนองแก้วเป็นหา แม่งานในการจัด งานบรรพชาอุปสมบทสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <coughs> ให้จะให้จะหอมก็สามารถให้หอมด้วยกันได้ ก็มีที่เพิ่มเติมมาก็มี อ่า แม่วงศาอินทการบ้านป่าห้าสุเทพ แม่บุญยงอินชัยบ้านตากระดาษพร้อมครอบครัว อันนี้ก็ฮับเป็นเจ้าภาพหนึ่งรูปอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท นายณรงค์นางคำล่าปัญญาบ้านดงเหนือวัดนะนี่ก็ฮับเป็นเจ้าภาพหนึ่งหนึ่งรูป หนึ่งพันห้าร้อย บาท แม่วิไลบ้านตีนดอยหลังมอสุเทพ หนึ่งรูป หนึ่งพันห้าร้อย บาทเบญญาภูลผลก็หนึ่งรูปแล้วก็มี เพิ่มเติมมา รายชื่อเขาจะประกาศรวบรวมกันวันพุธ นี่ก็คงจะครบนะแล้วก็มีป้ออินสมแม่บัวเขียวบุตรดวงติ๊บบ้านถวาย ร่วมทำบุญแถม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอาตานไว้กับตุนกับตั๋วอ่าเป็นเจ้าภาพเนนอ่าอันนี้ก็โมทนาสาธุการโดยแล้วก็ครอบครัวแม่ทองใบใจอินบ้านลองแยงเนอ อ่าแม่ทองใบอ่าใจอินพร้อมครอบครัวห้าพันไตห้าร้อยบาทห้าร้อย แล้วก็มีครอบครัวของนายสัญญาแก้วเปอะ นางชอมขวัญนางสาวรมธีลาเด็กชายพีรวิทย์ห้าพันไตหนึ่งผืนและครอบครัวแม่ทองใบใจอินนี่ครับเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มแหมใครฮับเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มก็ได้เนอะอ่าแพ็คละ แพ็คละตัวใดก็บอกไปรอบแล้วอ่ะ แพ็คละเฮาฮื้อฮับกันแพ็คละตัวใดอ่ะใครจำได้ก็ ทำบุญร่วมกันไปแพ็คละสี่สิบกะ อ่าตามเหมือนจะว่าจะอันนะนะเนาะอ่าใครจะทำบุญก็ทำบุญกันตามกำลังศรัทธาแล้วก็มีแม่ครู อ่า <coughs> แม่ครูกัลยาสุนินหงส์ ครับเป็นเจ้าภาพแห่งหนึ่งรูปอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่าอันนี้ก็รายชื่อใครจะฮับเป็นเจ้าภาพก็ สามารถที่จะโอนมาได้แล้วเนอะพอจะได้ใจในการจัดการจัดงานแล้วอ่าโดยเฉพาะอ่าก็มีครอบครัวของแม่จำเลียงยวงขาวครับเป็นเจ้าภาพใบสีหนึ่งชุด สามพัน บาท แม่อินสมเชื้อพูนอ่าแม่สีทอนจมฟองนางสาวโสติกาดินดำแม่จันลาบมี อ่าแม่สีนวลอินตยศ อ่านี่ก็ฮับบาทอ่าแก่นพระไตรผืนโอนมาแล้ว มีป่ออินถาแม่เกียงคำม่อนคำดีนางสาวอุไรพรม่อนคำดีนางสาวกิ่งดาวม่อนคำดีแม่แก้วนาศรีวรรณาบ้านหันแก้วนางวยุรีโอสุโบะป่อเซนณสกุลแม่ล่อนณสกุลแล้วก็คุณสมฤดีกิจพรประเสริฐพร้อมครอบครัวหานายปีชานางพรสนศิริบงกตบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันตกแม่มุกดาคำชัยแม่คำแปงสุวัฒนเชาแม่พันเฉลียวพงษ์พุทธิกุล อ่าหออำไพคำชัยแล้วก็หลายคนหลายท่าน ที่ได้ร่วมกินร่วมตานด้วยกันใครจะร่วมกินร่วมตานด้วยกันก็ยังร่วมกินร่วมตานด้วยกันได้ติดต่อสอบถามได้ตางหลังไมค์เนอะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้าวันนี้เวลาไล่หลังมาแล้ว ถามว่าเขี้ยวก็ยังหายนะยังบ่ดีขึ้นแต่ว่า ก็ยังพออู้ได้ใครจะโทรมาติดต่อหาเรื่องบวชพระบวชเณรก็ติดต่อมาทางหลังไมค์เนอะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้าสามารถติดต่อสอบถามมาได้สำหรับวันนี้ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านยินดีกับทุกคนทุกท่าน ยินดีกับ ข่าวทุกฉบับ ที่ส่ง มาออกอากาศ ก็ได้รับความ เมตตาได้รับความอนุเคราะห์จากเฮาท่านทั้งหลายนักข่าว ที่ส่งมา ฮื้อออกอากาศนี่ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามติดตามรายการค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวงมาโดยตลอดก็ เฮาจะอยู่ด้วยกันเนี่ยไปเรื่อยๆเนาะเอา จนเฮาท่านทั้งหลายได้ก่ายกันว่า <coughs> ก็วันนี้เวลาหมดหมดเวลาใครมีหาธุระมีอย่างจะร่วมกินร่วมตานหรือจะโทรอู้จากันก็หลังไมค์เนอะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้าวันนี้ก่อนจากกันกำบะเก่าเป็นคติสอนใจน้อยบดีเป็นอาจารย์ หนานบดีเป็นช่างซอกำบะเก่าว่าไว้สำหรับวันนี้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขโชคดีมีความสุขเหมือนกันจุผู้จุคนเน้อ